ดีพี่น้องเพื่อนเพื่อนทุกคนเด้อจ้าซุปบักเขือมื้อนี้ซุปบักเขือกิน โอ้พี่น้องจะเบิ่งดู อาหารอีสานตำแรงบ่ได้เด้ฟงเข้าตานี่บ่ลืมเลยเดะนี่นี่หอม หอมได้แล้วเดี๋ยวเอาเขียงขึ้นมาใส่หอมก่อนโอ้ป่ะเขียงขึ้นมาใส่หอมใส่จั่งใดสิซอยหอมได้มือหนึ่งถือโทรศัพท์สิได้ถ่ายส่ำนี้ล่ะบ่ใส่ปลาทูเดะพี่น้องข้อยบ่ใส่ปลาทูข้อยเอาแต่บักเขือเลย ไปเก็บอยู่สวนมื้อเช้านี่เก็บมาสดสดเลยนี่บักเขือปลูกเองกับมือเลยอย่างแซ่บเลยซอยหอมซอยหอมใส่เนาะพี่น้องก็สิแซ่บเท่านั้นเนาะจ้าสวัสดีจ้าแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆแซ่บๆ